สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องโคขุนโพนยางคำสิงโตฟาร์มสกลนครนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนยางนะคะ วันนี้ได้เก็บยางนะคะ ไปขายนะคะ วันนี้เดี๋ยวหน่อยจะให้เพื่อนๆดูนะคะ สวนยางหน่อยใส่แค่ปุ๋ยขี้วัวนะคะ เนี่ยค่ะ กองไว้เป็นจุดเป็นจุดนะคะ เพื่อนๆ เดินมาเดินมาก็มีอีกนะคะ คือเราเทเลยนะคะ เทเป็นล้อเลยนะคะ ล้อที่หน่อยว่านะคะ เนี่ยค่ะ ที่สวนยางเราไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ เพื่อนๆ ใช้แค่ไอ้ขี้วัวขุนของเรานะคะ มีคุณภาพมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูคุณภาพผลของการใช้ขี้วัวที่บ้านนะคะ ที่ฟาร์มนะคะ วันนี้เก็บยางนะคะ มาดูผลผลิตนะคะ เดี๋ยวแทนได้ 8 เข่งนะคะ 8 เข่งกับอีกคุหนึ่งนะคะ ยางพารานะคะ สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆ 8 เข่งนี่คือมีต้นยางอยู่ 600 ต้นนะคะ 600 ต้น ไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมีอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ใส่แค่ปุ๋ยขี้วัวที่ฟาร์มนะคะ เวลาเหลือจากขายให้ลูกค้าเราก็นำมาลงมาใส่ที่สวนยางนะคะ ได้ผลผลิตยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เพราะว่าขี้วัวของเรากินกากน้ำตาล กินหัวอาหารนะคะ เพราะอาหารหลักๆของเราก็คือเป็นกากน้ำตาล เป็นหัวอาหารนะคะ เป็นฟางหญ้านะคะ ก็เป็นตัวเสริมนะคะ ช่วยให้น้องวัวย่อย ไม่ให้น้องวัวท้องอืดนะคะ แต่หลักๆที่กินก็คือเป็นอาหารนะคะ อาหารกับกากน้ำตาลนะคะ เอกลักษณ์ของขี้วัวขุนเราก็อยู่ตรงที่ว่ากินกากน้ำตาลนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ คือผลผลิตนะคะ ตัวนี้เต็มลำล้อรถไถเลยนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้จะได้ไม่รู้กี่บาทนะคะ แต่วันนี้เห็นเขาแจ้งมาทางกลุ่มบอกว่ากิโลละ 24 บาทนะคะ นี่ไงคะขี้วัวที่หน่อยบอกว่ากองเป็นจุดๆนะคะ นี่คือแถวสวนยางนะคะ หน่อยก็จะกองเป็นจุดๆไปนะคะ เพื่อนๆ จะปล่อยให้ละลายเองนะคะ ไม่ใส่กระสอบนะคะ ก็คือเทเลยนะคะ เทเป็นกองไว้เลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็เป็นแถวๆไปนะคะ แต่ละปีมาเราจะใส่ทุกปีนะคะ เพื่อนๆ เหลือจากที่เราขายนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่แบบนี้ทุกปีนะคะ ไม่เคยใช้สารเคมี ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ ผลผลิตยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เพื่อนๆ ท่านใดสนใจก็ทักสอบถามได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่ไว้นะคะ